สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพราะของกินคือความฟินชนิดหนึ่ง
เรามาร่วมหนังท้องตึงอย่างมีความหมายไปกับพวกเราในรายการชีพจรลงพุ
ชีพจรลงพุ
ง
ง
วันนี้อยากจะให้มาจ่ายเงินกับของอร่อยสักหน่อย
ทำไมอ่ะคุณ
ก็คืออยากจะหลีกหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพ
ไปที่ไหน
มาวุ่นวายแถวอ่างทองเนี่ย
คุณแถวเนี้ยก็วุ่นวายพอกันแต่ว่าอ่ะอย่างน้อยก็ได้ออกจากกรุงเทพมานนทบุรีนิดนึง
คือของอร่อยอ่ะมีอยู่ทั่วไปแต่ของอร่อยที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ
ครับ ครับ
สละเวลานิดนึงแต่ได้กินของดี
แถวนี้เอาจริงๆพูดง่ายๆก็คือบางใหญ่
เห็นไหม เออคนจะเยอะนิดนึง
ครับผม
อ่ะร้านกาแฟดีๆเนี่ยอยากจะมาแนะนำคือวันนี้เนี่ยมาไม่ไกลแต่ได้ทานกาแฟดีๆได้ทานยำเด็ดๆอ่ะถูก
อ่า อืม ยำแซ่บๆของดองของยำก็ต้องมา
แต่แน่นอนเปิดวันเพื่อความสดชื่นจะพาน้องไปทานกาแฟก่อน
ให้ตื่นกันนิดนึงเบิกเนตรหน่อย
อาบอกเนี่ยร้านนี้เป็นกาแฟที่ไม่ธรรมดาและมีสายพันธุ์ที่คุณหาไม่ได้จากที่อื่นร้านชื่อ
อ่า
The Old School Specialty Coffee นะคะเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันค่ะ
ไป
เชิญด้านนี้ค่ะ
และตอนนี้ครับผมอยู่กับเจ้าของร้าน The Old School Specialty Coffee คุณออฟครับสวัสดีครับคุณออฟ
สวัสดีค่
สวัสดีครับผ
ครับ
ะ
ม
ชื่อร้านบ่งบอก
ได้ข่าวว่าร้านบอกเลยว่ากาแฟเราเด่น
อืม
กาแฟเราเด่นครับ
เด่นยังไงครับผม
กาแฟเราเนี่ยจะมีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์นะครับมี
ค่ะ
House Blend ที่เป็นระดับ Specialty ระดับ ซี โอ อี ระดับที่ใช้ในการประกวดการแข่งขันเนี่ย
อ๋อ
สลับหมุนเวียนกันตลอด
อืม ครับผม
ที่อยู่ในร้านครับ
อ๋อมีให้เลือก
ใช่ครับผม
แล้วมาแต่ละเดือนก็จะอาจจะเจอเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
นี่ก็เลยเป็นความพิเศษสำหรับคอกาแฟ
อืม
ซึ่งนอกจากคอกาแฟเผื่อมากับคุณแฟนที่นี่นอกจากกาแฟเด่นแล้วขนมก็อร่อย
ครับ
ครับ
อร่อยยังไง
คือเราเป็น patisserie แนวฝรั่งเศสที่มีความซับซ้อนในเรื่องของมิติของรสชาติครับ แล้วก็คุณภาพที่เราใช้เนี่ยจะใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างดีมากครับ
อืม อบใหม่อบสดทุกวันคือจะมีที่ทำอยู่ด้านหลังเลยถูกไหมคะแล้วแต่ละวันเมนูเหมือนกันไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม อ่าหลักจะมีเหมือนกัน หกตัวแต่ว่าทุกๆ
อืม
สาม หรือ สี่ เดือนเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนใหม่มีตัวใหม่ๆเข้ามาหมุนเวียนตัวเก่าก็ถูกถอดออกไป
ค่ะ
อ่าแล้วช่วงนี้หกตัวมีอะไรบ้างครับคุณอ๊อฟ
อ่า
จะมียูสุทาร์ตครับ มีสตรอเบอรี่ shortcake มีมูสพิสตาชิโอ มูสช็อกโกแลตนะครับมีบลูเบอรี่
อ่า
shortcake ครับ
ก็จะเป็นแบบเป็นกึ่งผลไม้แต่ก็คงความช็อกโกแลตไว้ด้วยไงสไตล์แบบขนมฝรั่งเศสจ้า
อ่า อ่
อืม
สำหรับผมคอกาแฟขอ dirty หน่อย
<laughs>
เห็น dirty ร้านนี้น่ากินมาก
เป็นบุตรแห่ง dirty ก็จะต้องลองสักนิดนึง
เออเดี๋ยววันนี้ให้คุณออฟจัด dirty มาให้เราทานนะครับผม
แต่สำหรับสาวๆ สายแบบอยากทานกาแฟแต่ไม่หนักมากมีอะไรแนะนำไหมแบบมีความ fruity นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
มีครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Amandarin ตัวนี้จะเป็นส้มคั้นสดครับกับเอสเปรสโซ่ช็อตแล้วก็จะมีท็อปปิ้งด้วยบลูเบอรี่ด้วยครับ
ค่ะ อุ้ยตายเปรี้ยว
ทานง่ายครับ
อ๋อ
ซ่าอ่ะ
สดชื่นสดชื่นเนาะ
สดชื่นทานง่ายและเดี๋ยวขนมรอให้คุณออฟเลือกให้กันละกัน
ครับ
ยินดีครับ
ตอนนี้ขอบคุณคุณออฟก่อนนะคะ
ผมตอนนี้ขอบคุณคุณออฟครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มาแล้วครับผมเมนูต่างๆ Start the day with coffee and pastry
โอ้ยเกลียดคำเริ่มต้นวันใหม่ๆด้วยเสื้อสายฝนที่ชุ่มฉ่ำดีกว่า
อ่า
อ่ะกินหวานก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวโอเคสิได้เลยเริ่มเลย
กินหวานก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเมนูของผมด้านหน้าเนี่ยน่ากินมากคือบุตรแห่ง
จ้า
dirty ก็ต้องกิน dirty ซะหน่อย
เออ ทำไมมีอะไรอยู่ข้างๆแบบ
dirty ที่นี่เขาใส่ชาเขียว
โอ้ก็นั่นแหละเหมือนเห็นเอ๊ะเหมือนชาเขียวทำไมถึงมีชาเขียว
อ่าเดี๋ยวต้องลองดูว่า dirty ที่นี่เป็นยังไงผมขอกินเลยนะครับ
อ่า
มันละมุนมันหอมกำลังดี
อืม
มันมีแบบกลิ่นของชาเขียวมาตัดนิดๆซึ่งไม่ได้มารบกวนกาแฟเลย
นิดนิดเหรอ อ่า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 
ดีงามมากละมุนมากอันนี้อันนี้คือไฮไลท์เลย
เหมาะกับเธอ มาก
Old School Rose
เอ้ย
เป็นแบบดอกกุหลาบนี
อืม่ ว้ายดูดีจังเลย
ดูข้างใน ข้างในคือเป็นชั้นๆ
แต่ความเค้กฝรั่งเศสนะจะมีความเป็นแบบนี้คือด้านในจะต้องมีความซอสคุณผู้ชม
มีซับซ้อนนี่เดี๋ยวให้ดูด้านในว่าแบบ
แบบมีหลายชั้นมีหลาย layer ใช้ระยะเวลาในการทำนานอะไรเงี้ยคือนี่คือเป็น signature ของเค้กฝรั่งเศส
หลากหลายสิ่งอร่อยหอม
อ่า
คือเขาจะมีมูส
อืม
ตรงขอบเนี่ยจะเป็นมูสพิสตาชิโอ
อ่า
จะเป็นละมุนละมุนหอมหอมมันมัน
ครับ
กัดเข้าไปตรงกลางมันจะมีเหมือนเป็น feel พานาคอตต้า
อืมเหรอ
แล้วก็มีแบบสตรอเบอรี่ coulis เป็นแบบเหมือนซอสผลไม้อยู่ด้านใน
อ่า เกลียดการอธิบายจังเลยอืมของฝั่งนี้เนี่ยคุณพี่เขาก็เลือกให้แบบเป็นกาแฟทานง่ายสำหรับคุณผู้หญิงนี่คือชื่อว่าอเมดารินก็คือด้านล่างเนี่ยจะเป็นส้มนะคะแมนดารินคั้นสดแล้วด้านบนก็จะเป็นกาแฟและ
อเมริน คั้นสดเลย
top ด้วยผลไม้ที่เป็นบลูเบอรี่ด้านบนอาชิมอีกสักหนึ่งกรุ๊ป
ดื่มด่ำบรรยากาศ
ของที่นี่กาแฟทานง่ายอยู่แล้วคือแค่กาแฟก็ทานง่ายแล้วคือเป็นกลิ่นหอมที่ไม่เหมือนที่อื่นสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ไม่ขมแต่กลิ่นกาแฟดีมากอย่างที่บอกว่าเป็น
อืม อืม
House Blend ถูกไหม House Blend เนี่ยจะเป็นสิ่งที่
ให้เลือก เลย
แต่ละร้านจะเลือกมาผสมมา
อืม
mix กันแบบไม่เหมือนกันจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละร้าน เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบ
ใช่
house blend แบบที่นี่ชื่อนี้ชื่อนี้
ต้องมาลอง
ก็ต้องกินที่นี่เท่านั้น
ถูกต้อง
แต่มาต่อที่ของหวานสำหรับสายช็อกโกแลตกันดีกว่า อันนี้คือ Old School Secret นะครับ อุ้ยดูดีจังเลย
เอ๊ะข้างในมันมีอะไรอ่ะ เป็นคูลิสเหรอ
เป็นเป็นราสเบอร์รี่ค่ะ เป็นซอส คือจะบอกว่าข้างในเนี่ยนอกจากจะมีเป็นราสเบอร์รี่ซอสแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะมีช็อกโกแลตเป็นมูสแล้วด้านล่างตรงเนี้ยคือบราวนี่ อืม อุ้ย มีอะไรกรอบๆก็ไม่รู้ด้วยอะค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเธอตรงนี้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 
กี่ชั้นเข้าไปแล้วนะเอออ๋อมันเหมือนเป็นขนมปังอะไรสักอย่าง
เออเขาจะมีความกรอบๆโปร่งๆอยู่ข้างในด้วยค่ะ
กรอบ
อันเนี้ยจะบอกว่าไม่ต้องเป็นสายช็อกโกแลตจ๋าก็ทานได้ คือทานแล้วมันจะมีรสเปรี้ยวๆหวานๆมาตัด
ๆอืม
อร่อยแล้วก็ไม่ได้ช็อกโกแลตจ๋าจนแบบรู้สึกว่าขมแต่หวานน้อยอร่อยมากค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นเมนูใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีของที่ร้านคือวันที่เรามาเนี่ยเป็นวันแรกที่พี่เขาทำของที่ร้านเลยก็คือเป็นครอฟเฟิลครอฟเฟิลอันเนี้ยคือแบบ plain และอันนั้นน่าจะเป็นแบบมีหน้านิดนึงตกแต่งด้วยผลไม้สดซึ่งน้องทำหน้าเหมือนแบบไม่ต้องกิน
ซึ่งน่ากินมาก
แต่พี่ชอบกิน
มันดูฉ่ำมากเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ
อืมอร่อยมากหอมมากหอมมากหอมมากชอบมากครอฟเฟิลสไตล์แบบ มีเนื้อมีหนังให้กินคือหนาหนาหน่อย แต่ว่าข้างนอกกรอบข้างในนุ่มๆแน่นๆหอมเนยอืม
อืม
อร่อยคุณผู้ชมอร่อยหนึบ
อืม
อืมหอมเนยโอ้ยอร่อย
อีกหนึ่งร้านกาแฟคุณภาพดี เบเกอรี่โดนใจ ย่านบางใหญ่ต้องร้านนี้เลย ร้าน The Old School Specialty Coffee ร้านคาเฟ่สุดชิค ที่มีเมล็ดกาแฟให้เลือกหลากหลายตามต้องการ เมนูที่ต้องห้ามพลาด Dirty กาแฟที่สกัดเอาเฉพาะหยด espresso oil มาผสมกับนมสูตรพิเศษ บวกกับมัทฉะสูตรพรีเมียมทำให้ได้รสชาติที่เข้ม มัน นัว และหอมกลิ่นมัทฉะ หรือจะเป็นเมนูอแมนดาริน กาแฟที่มีส่วนผสมทั้งส้มแมนดาริน พีช และชาโอเกร อีกทั้งยังท็อปปิ้งด้วยบลูเบอรี่สด ยิ่งกินก็ยิ่งสดชื่น นอกจากกาแฟแล้ว เบเกอรี่ของที่ร้านนี้ก็ห้ามพลาดเช่นกัน ถ้าใครแวะมาต้องมาลองชิมกันให้ได้เลย เพราะว่าร้านนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก ที่อยู่ร้าน The Old School Specialty Coffee นะครับผมเขาจะอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาออกไปสุพรรณบุรีนะครับผมหรือง่ายๆก็คือ
ค่ะ จ้ะ
Search จี พี เอส เลยคำว่า The Old School Specialty Coffee นะครับร้านเขาจะเปิดตั้งแต่
ครับ
แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับผมเบอร์โทรก็คือ
ค่ะ
ศูนย์ หก สาม ห้า สอง เก้า หกห้าหกสี่ ครับ ที่จอดรถก็มีด้านหลังร้าน
อืม
หรือว่าจะจอดหน้าร้านก็ได้ครับ
ใช่ แล้วที่สำคัญวันนี้เจ้าของก็คือน่ารักมาก เพราะว่าให้สิทธิพิเศษสำหรับแฟนๆรายการชีพจรลงพุง
อ่า
แต่อย่าลืมนะคะ ทุกคนที่มาจะมาบอกว่ามาจากชีพจรลงพุงอย่างเดียวไม่ได
ไม่ได้ต้องมี
้ คุณต้องสแกน คิว อาร์ Code กดรับสิทธิ์และอย่าลืมแคปหน้าจอเก็บเอาไว้นะคะ เอาหน้าจอนั้นแหละมาโชว์กันที่ร้านเลย เมื่อมาทานที่ร้าน The Old School Specialty Coffee นะคะ รับไปเลยทันทีกับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์แบบไม่มีขั้นต่ำและไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์
สิบเปอร์เซ็นต์ อืม
แต่ว่าหมดเขตวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
สแกนไว้ก่อนเลยตอนนี้นะครับ กินกาแฟเปิดวันกันแบบนี้แล้ว happy กันแล้ว
อ่า
เดี๋ยวไปกินของแซ่บต่อ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ เธอได้ถามกระเพาะหรือเปล่าว่าทำงานยังไง
ได้สิ เราจะกินอะไรก็ได้
เออเรากินอะไรก็ได้ที่เราต้องการ
เราจะเริ่มก่อนเริ่มหลังอะไรก็ได้ เราผ่านมา เจ็ด
เราผ่านมาทุกอย่างแล้ว
แปดซีซั่นแล้วครับผม
ถูก
เดี๋ยวไปกินกันต่อยำแซ่บๆสักครู่เดียวครับ
จ้ะ